กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านเชียงเพ็งนะครับตำบลเชียงเพ็งอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธร ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการบั้งไฟ มีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งสอราชวงศ์นะครับบั้งที่สองสอแท็กเตอร์นะครับบั้งที่สามกะรอกน้อยนะครับบั้งที่สี่ดอดวงดีบั้งที่ห้าข้ามไพทะลุฟ้าบั้งที่หกเพียวโปรดักชั่นเจ็ดสี่พี่น้องแปดคุณลำไยเก้าโลเงินสิบ ที่ว่าก่อนมาบักจอนนะครับสิบเอ็ดน้องนับดาวสิบสองสมจิตมอเตอร์สิบสามฮอนคูกตาโต้นะครับสิบสี่เทพโนพเก้าสิบห้ากำนันสังลุยสิบหกน้องจูเนียร์สิบเจ็ดน้องไอลดาสิบแปดถ้ำโวนะครับบูมีฮอตถ้ำโวนะครับ ตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกไพ่ดำหน่อยเสียงสวรรค์บวกกิโลหน่อยสิทธิ์ไพ่ดำบวกตาหวานคนหลูบรอบวกไอเคนเมียหลายนะครับผม <laughs> เครื่องเสียงปีชายี่สิบนะครับ งานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับผมมางานฟรีนะครับให้พี่ให้น้องไปนะครับส่วนลุงหลอด FC กับน้องฟิวกสิไปมองหันนะครับผมมา น้องฟิวนะครับให้ที่ว่าก่อนมาบักจอนบังเดียวแค้นแค้นนะครับเพิ่นมักนะครับผมมักในดวงใจของเพิ่นนะครับ ทิวากรมาบักจ้อนนะครับ นะครับเหลือแต่หมานนะครับผมส่วนความชอบส่วนตัวของหลอดมีสอราชวงศ์สอแท็กเตอร์กะรอกหน่อยนะครับสี่พี่น้องนะครับผมมา สามบังสอแท็กเตอร์ สอราชวงศ์กะรอกหน่อยนะครับเป็นไฟราคาสูงนะครับลุงหลอดว่าราคาสูงก็น่าจะเอาไปอยู่ก็น่าสิได้สี่ร้อยพุ่นละนะครับส่วน สี่ พี่น้องนะครับน่าจะเป็นของดีราคาถูกลุงหลอดคิดว่านะครับส่วนที่ว่าก่อนมาบอกจอนเป็นความชอบส่วนตัวของน้องฟิลนะครับเพิ่นให้บางเดียวแค้นๆนะครับผมอ่ะ บอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวอีหลีอีหลอนะครับบ่ได้เกี่ยวกับใครไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับลุงหลอดก็สิเข้านี้นะครับอ่ะบางบางไฟแอบแสบก็มีนะครับผมอาจจะเป็นโลเงินก็ได้เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าฐานนะครับ <laughs> โลเงินนะครับตั้งแต่ลุงหลอดไล่มานะครับ <laughs> ไล่เสียตะบังมันบ่ผ่านนะครับก็บ่ผ่านแค่สามบังเท่านั้นครับนอกนั้นก็ผ่านเบิดนะครับอันที่ผ่านเบิดลุงหลอดกำนะครับผม <laughs> มือโพ่งบักยางคักนะครับผม <laughs> อ่ะนะครับผมอ่ะ ไฟล่าสุดก็แพ้นะครับโลเงินอยู่บันนายเยียนะครับลุงหลอดได้ไปเชียร์อยู่นะครับไหลจำดินนะครับก่อนหน้านี้ก็ไหลจำดินนะครับเขาข้อบอได้นะครับมืออื่นสิไหลจำดินหรือไม่โปรดติดตามนะครับผมน่าจะเป็นอ่าขั้นจุดเร็วกับของอ่าเขาง่ายนะครับเขาเที่ยงนะครับผมอ่ะอย่าลืมไปเชียร์นะครับโดเงินนะครับเทิงทางสูงทางต่ำให้ไปเบิ่งกันนะครับผมเดี๋ยวไปหาไอ้ไทยก่อนนะครับอย่างที่บอกได้นะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ